สวัสดีครับ พบกับ HM Big Bike อีกครั้งนะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Forza 300 ปี 2015 นะครับผม เช็คชุดใหญ่เรียบร้อยครับ ของแต่งคุ้มๆครับคันนี้นะฮะ พร้อมออกเดินทางเลยครับ ก็ ของแต่งนะครับก็จะมีพวกชิวนะครับ ทรง Givi XL นะครับผม แล้วก็ชุดแฮนด์แต่ง GTR นะครับแล้วก็มีพวกปลอกแฮนด์ มือเบรกซ้ายขวานะครับ ฝาครอบนะครับผมที่แขวนของนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของไล่น็อตทองทั้งคันนะครับ พักเท้ากับฝาปิด ถังน้ำมันตรงนี้ครับเป็นของ H2C นะครับผม แล้วก็จะมีกล่องท้าย Givi นะครับ แล้วก็มีเบาะพิงให้ด้วยสายซ้อนน่าจะชอบนะครับ พิงสบายนะครับ เช็คชุดใหญ่ที่สวนมาเรียบร้อยครับคันนี้นะครับผมน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกน้ำหล่อเย็นนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งระบบนะครับผม แล้วก็ ไล่ในส่วนของตัวน้ำมันโช้คใหม่เปลี่ยนซีลโช้คใหม่นะครับ ยางก็เปลี่ยนใหม่นะครับ หน้าหลังเลยครับเป็นของPirelli Diablo scooter นะครับผมตัวท็อปเลยของ Pirelli นะครับ เพื่อมั่นใจได้ว่าขับขี่ได้อย่างปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวดูกันรอบๆก่อนครับ หาอยู่เชียร์เลยครับ อยากให้มาดูก่อน น่าจะตัดสินใจไม่ยากครับ คันนี้วิ่งมา 37,936 กิโลเมตรนะครับผม หลอดไฟหน้า C6 นะครับ สว่างสว่างเลยนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนอยู่หลังหลอดด้วย โอเค มาเทส ไฟกัน ซ้ายขวา ผ่ามานะครับแต่ลมนะครับคันนี้ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ รอบนิ่งๆครับผม ชุดข้างเปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้กันยาวๆครับ รอบนิ่งๆนะครับ รอบนิ่งๆ โอเคครับ ถ้าใครหาใช้งานอยู่เชียร์เลยครับผมอยากให้มาดูก่อน นะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ